เออครับผลงานเป็นจานบอย อี เฮ้อ โอ้ โห บ่หน่อยหนาเลยครับ โอ้ นี่ครับไม่ธรรมดาเงียเพิ่นเองทุนเพิ่นเองนะครับนี่
หมายเลขหนึ่งล็อก
หมายเลขหนึ่งแล้ว ครับผม ก็สวัสดีนะครับพี่ๆนาๆ ทุกคนนะครับ ที่ชื่นชอบในการ ตกปลาหาอยู่หากินนะครับ พอกับผมเช่นเคยครับผม ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ รูปแบบหาอยากหากินอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ ออกไม้ หน้ากระแซงนะครับเป็นบ่อเหมา คันอร่อยนะครับ นี่ เอาระยะสี่หามาลงเบิ่งนะครับ เนี่ยที่ใส่เป็นของ อาหนุ่ยนะครับโคกสะอาดเพิ่นว่ามาลองเบิ่งนะครับว่าสิคือบ่ แต่ว่าก็ยังเงียบอยู่นะครับ สงสัยสิบ่มักสายหวาน ครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามว่ามื้อนี้ สิผ่านบ่ ครับผมโชคดีโชคหมานครับ บรรยากาศบ่อครับผม
เสียงข้างเตียง จะตกปลาหน่อย
ของกล่องว่า
สู้กล่องเนี่ยนะ
โอ้ขาดเลย
เนี่ย
ในถือที่สัน
ไว้อยู่หรอ
โอ้ยบ่ได้ปล่อย ขาดครับ
ปวดเลย
ปล่อยเสียกันไปหาเพิ่นเว้ย
เป็นถวายกับเป็นถวายกับลุกลุกไงนี่
โอ้ย
มันแห้งอยู่ดีแล้วมันปวดโหลดกับปลาดุกคนหนาสิบ่บ่หนาขาด
ยกคนจะใส่หัวแหละครับ
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะ
โอ้ยสีห
ตั้มไม่เฮ็ดหยังอยู่หั่นตั้ม
มันจะเป็นเด็กมันจะ
เออมานั่งคุยกันกับหมู่อยู่นี่ละ
มันออกตรวจเลยมันก็รู้บนไหนไปตรวจเนี่ย
เอาเซนไม่เอาไม่ดังเก็บหมู
มันก็เรียบร้อยดี
มันจัง
เออนี่ตกคืออยู่วางออกแค่
เดี๋ยวว่ากัน ไหน
มันไหนลง
เนี่ยดีมาอยู่
เนี่ย ไว้
ไว้ถือพยายามเลย
ปากกาแงง
ปลากระแยงโอ
มาสุดเลย
แห้งก่อน
้ เป็นร้อยถือเสือ
เขาปลาคือ
นอน นอนกิน
หลอดตะคายแล้วแบบนี้ หลอดกระสั่งแต่
ถึงว่ามีอาการเลยดิ
จนบ่ดี
นอนกิน
บ่ดีเลย
โอ้ย ได้ไม้ธรรมชาติ เหียเพิ่นนี่ เด็กปะอันนี้มีปรากฏบ่
นี่อยู่แล้วมันพนม
ปลากระแยงเลยเด้อแล้วแต่ปรากฏ
มันพนมปล่อยอยู่ว่า
เอาวางเงียงหาคงสิรอด
เดี๋ยวฮักกับกินหวัดที่ว่าจัก เดี๋ยวถ้าเป็นอื่นจะได้เพราะบ่รอด จาน
แต่มันได้ว่าแต่มันพูดก็มันหนัก
จาน สอนผมนำแหน
โอ้
่
ใหญ่ไปใหญ่ไปอยู่เนี่ย
สอนก็ได้กูยังสอนเด็กฟ้องกูเลย
ปลากระแยงเขาพี่น้อง เมียเขาดีอีหลี บ่ได้เอานุ่มมาลูกอ่อนมากว่ามันประมาณ
ทำนั่น
โอ้ย
ขอดำ
เรียกอะไรมาเป่าวะ
อืม เดี๋ยวฟัง เบ็ดเบ็ดตัวผมขาดมันดึงไปผลเรื่อยไปสาวระวังดีเรื่อยไปสาว
เอาเลย ราคาเซ็ตได้แสดงว่าใหญ่อีหลี
ว้า
เบิ่ง บ่ใส่เสียบกัน
มันใจแห้งวะ
เจ้าฟังก็เป็นไงเปลี่ยน
กินไปกับของหมูเบิด
เดี๋ยวดึงไปผุนกับฟังนั่นดึงต่อย ตามไปผู้ดี
ให้มันกินก่อนน่ะครับเอง อันนั้นแหละ เดี๋ยวผมเฮ็ดเรื่องกินดอก บอกไว้
ก่อน มันเดี๋ยวเขา
มันมันไปกันแย่งวะ ครับผม หลังจากที่ สู่อยู่เบิดมือนะครับ เบิดมือก็ได้ บ่เหี่ยวนะครับหลอดหลอดเหี่ยวนะครับแต่ปลาดุกอยู่ ตัวหนึ่งกับตัวนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับผม นี่ครับผม ปลานิ่นหน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นานานะครับมีทีมทำกันมาเพิ่น มานบ่อนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ นะครับ โอ้โหยังสู้ครับยังสู้ <laughs> ยังสู้ยังสู้ เดี๋ยวครับให้เบิ่ง ทีมงาน
มีจิตสายแหล่มากเลยเว้ย
สายแหล่ เกือบแหล่ เบิ่งจานบอยครับ สรุปผลงานให้พี่น้องข้างเบิ่งเนี่ย
รู้เลยบ่
โอ้
สรุปเลย สิเมื่อนี้จากได้นี่
ง่วง
โอ้ยมันยกขึ้นบ่ได้
มันมันหนักแห้งบ่
กระสั่งสิขาดมันผุ
จมก้นจมก้น
กระสั่งมันผุดีเด่น
ไม่ใครเพิ่นจม
เดี๋ยวสวิงสอนคนไว้นำได้จังกายยก
บ่แม่น เออครับผลงานเป็นจานบอย เอ้ย เฮ้อ สุดยอดสุดยอดอีหลี ครับผม โอ้ สมเป็นอาจารย์นะครับ แน่นอน
นะครับมันส่งครับมันส่ง
มันฟงมันฟงเอาขึ้นคือเอา เบิ่งพอเขาครับ
โอ้ย
เบิ่งพอ พอคนเคยมาน จักสิมานบ่มานเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องครับ
บ่ให้ยกบ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้บ่ยกบ่ได้ต้องโชว์
โอ้ยเนาะ
มาเบิดมือจอดคำไปเลย
มัน มันสิกระสากขั้นข่อยได้นั่น
ตื่นเต้นแห้งตื่นแต่ตีสี่ นะครับ
เดี๋ยวสิมาล้างหน้าไก่จักบาท
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ โห บ่หน่อยหนาเลยครับ โอ้ย โอ้ เด็ดเด็ดเด็ด
เอาละมันผุแล้วผุแล้ว
เอา
หัวผุแล้ว
สวยงามมากสวยงามมากครับ โอ้ย
หัวผุออกครึ่งหนึงเลย
เจ้าของตัวนี่หน่อยก็มูนี่
โอ้ยกันขาดนี่กู
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเยี่ยม
ลบช่อง ยูทูบ มึงถิ่มเลยนะ
เอ้า
แต่ก็สร้างกูขาด
เดี๋ยวไปเยี่ยม ฟ้าโปรแสนนะครับฟ้าโปรแสน ยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งนะครับ จะได้ปลา
โอ้ยเอากระทั่งมาคิดนี่ยังวะ
เนี่ย เอากระสังมาผิดบ่ครับ
ดากขาดไหม
เนี่ย กระสัง
ตั้งขาด
มันบ่อะไรเลยบ่บ่อยู่เลยบ่บ่อยู่ปลาบ่
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
โอ้ ดีครับ
ได้ก็ตั้งขาดมายังวะ
เลยครับโปรแสนชาแนลนะครับ
ที่ได้
เพิ่นยังขึ้นฮอด
เออ
ดองธรรมชาติของเพิ่นอยู่เด้ ดองเป็นเพิ่นว่า เดี๋ยวจังมือพอกันครับป๋า
ครับผม ฝากนำไปเด้อ
อ้าวโปรแสนชาแนลนะครับอีกช่องทางของ YouTube นะครับอีกท่านหนึ่ง ฝากเพื่อนน้ำแน่นะครับไปน้ำกัน นี่ครับ เห็นทางหลังนี่ เสือทุ่งศาสตร์ เบิ่งเบิ่งอาจารย์ นายเย้าฟิชชิ่งครับ สายมัน มีเทิงทุนมีเทิงเหยื่อ
มีเบิดทุกอย่างครับ
มีวัตถุยาง <laughs> บ่มีแต่เงิน
ทั้งความเหี่ยวมีเบิด
บอกก็แมวเป็นหลายบ่ครับ <laughs> เอาเบิ่งสรุปงานนะอาจารย์ เบิ่งโอ้
บ่แม่นกระทั่งดาคาที่วัน
กระสร้างนาคาที่บอกว่าได้ติมใจติมใจ โอ
จะทีม้ใจทีมใจอยู่มันกระทั่งดาคาดีกว่า
ย โอ้ จักแต้มจักแต้ม โอ้ นี่ครับไม่ธรรมดาเหยื่อเพิ่นเองทุนเพิ่นเองนะครับนี่
หมายเลขหนึ่งล็อก
หมายเลขหนึ่งล็อก <laughs> เหล็กล็อกเหล็กล็อก
หนึ่งล็อก
โอ้ อ๋อนี่ครับ
ครับ ฝากติดตามช่องน้ำเด้อครับผมเยาฟิชชิ่งชาแนลนะครับ
นายเย้า นี่ครับ ครับผมนายเย้านะครับเย้า Fishing Channel นะครับ
ช่องเมียบ่ได้
มี มีทั้งทุนมีทั้งเหยื่อนะครับนี่
ครับผม
ครับผมเอายังไงติดตามนะครับ
ครับผมพอกันที่ไม้น้องเบ้นครับ
เว้อ เอาครับผมสำหรับ ผมนะครับสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ ก็ขอจบคลิป ตำนี้นะครับ ผมกับหลอดแหวถือว่าได้หน่อยก็มูอยู่ดอก นะครับแต่ปลาดุกตัวเดียวก็เป็นนิดหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> ผมไม่ขาดใหญ่ปะ กระซังผมขาดใหญ่เอง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับกับสไตล์อีสานบ้านทุ่ง สวัสดีครับผม โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเพิ่งไก่ๆกัน บ่บ่ได้เห็นปลาตัวใหญ่น้ำเขาเตือมือนี่เบิดมือเลย มาหาทายน้ำพื้นนี่แหละ โอ้เกือบปิดจอบจับเป็นแน่นเลยอาจารย์
อุ้ยคือของคักเลย
ยกเข้าไปเลึกๆปากมันนะ ยกเลึกๆมันหักเลย ยกเข้าไปเลึกๆหักก็แล้ว เพิ่งครับอีซบอีซบ ใส่งามๆโอ
ส้วยๆครับ
ได้ สวยๆ สวยงามมากสวยงามมาก
สวยใส ครับผม